หล่อใจดีค่ะ บริจาคที สามหมื่น ล้านนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ สามหมื่น ล้านบาทไทยนี่แหละค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณแจ็คดอร์ซี่ค่ะ ผู้ก่อตั้งและก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Twitter Incorporated นะคะ มีการประกาศค่ะ บริจาคหุ้นนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ ที่ตนเองถือครองอยู่นะคะ เป็นทุนค่ะ เพื่อช่วยเหลือทั่วโลกนะคะ ยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ จนกว่าจะสามารถนะคะ ระบาด การระบาดนั้น เอ่อ จะสิ้นสุดลงค่ะ ส่วนเงินที่เหลือนะคะ จากภารกิจการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็จะถูกผันค่ะ ไปทำกิจกรรมนะคะ ช่วยเหลือด้านสุขภาพ แล้วก็การศึกษาของเด็กผู้หญิงที่ด้อยโอกาสในหลายๆประเทศค่ะ เรียกว่าเป็นคนรวยที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งปีล่าสุดนะคะที่ผ่านมาค่ะ สองพันสิบเก้า นะคะ เขาค่ะถูกจัดอันดับนะคะ ให้เป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่ สามร้อยสี่สิบสาม ของโลกนะคะ มีทรัพย์สินนะคะ มูลค่ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทค่ะ ในขณะที่ตอนนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ บริจาคไปแล้วนะคะ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ ก็ยังเหลือเงินอีกมากพอสมควรเลยค่ะ ก็นะนับว่าเป็นคนที่ใจบุญนะคะ บริจาคเงินค่ะ เพื่อช่วยเหลือนะคะ ทั่วโลกค่ะ ให้ยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นจำนวนมากค่ะ อ่ะ ก็จริงๆแล้วเขาเคยบริจาคเงินจำนวนก้อนใหญ่ๆอยู่หลายโครงการอยู่เหมือนกันนะ ก็มาอัปเดตให้ทราบแล้วกันค่ะว่า เออ ก็มีคนนะคะ ที่บริจาคเงินเป็นจำนวนมากแบบนี้ด้วยนะคะ เป็น เอ่อ ผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นประธานนะคะ ของ Twitter นั่นเองค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า